อรดีแบนด์ค่ะ พี่ๆวันนี้นอกจากจะเป็นงาน Mini Hilux Festival แรงเหลือๆประหยัดเหลือๆโตโยต้าบัสนะคะสาขาเกษตรนวมินทร์แล้วนะคะก็ยังมีพวกเรามามอบความสนุกสนานแล้วก็น้องต้นข้าววันไหนคะ
ครับ
พรุ่งนี้เหรอ เอ้า พี่อยู่สาขาไหนเนี่ย ตอบไม่ได้พี่น้องต้นข้าวมาวันไหนคะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พี่พูดกับหนูได้เลยหนูไม่กัดโอเค
เหมือนพี่เขาระแวงยังไงไม่รู้อ่ะ
มันพี่เขากลัวเราอ่ะ
พี่ไม่ต้องกลัวนะฉีดยาครบโดส
ไม่ต้อง ฮะ
ฉีดยามาครบโดสแล้ว
ไม่ต้องกลัวหนูเป็นคนตาเหลือกเฉยๆค่ะไม่มีอะไร บุคลิกหนูเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะเมายังจ้า ยังเหรอโอเค กินอะไรอ่ะในแก้วอ่ะ น้ำเปล่าเหมือนกันเลยขอจิบนิดนึงจิบ มันมีคนแชทมาถามว่าพี่แอนในแก้วอ่ะแก้วที่มันมีเพชรอ่ะมันคืออะไร ก็เลยบอกว่าแล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
ใช่ อย่างวันนี้คือ ลิโพผสมแบรนด์ผสมอะไรแล้วก็ไม่รู้แบบคืออะไร
โอ้โหผสมไปมั่วเลย
ใช่มันให้มัน boost energy
อ๋อ
นะอาชนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ยินไหม
แต่ถ้าขอยังไม่มีตังค์กันเล่นให้เลยไม่ได้เลยนะตอนนี้ต้องรอก่อน แต่ถ้ามีตังค์อ่ะคือเล่นได้เลยใช่
โอ้โห
ไม่เป็นไรรอได้
รอได้ซะด้วย
วันนี้เมื่อกี้มีโอกาสไปถ่ายรูปกับทางด้านผู้บริหารแล้วก็ เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ใช่มาสคอตอ่ะ
เขาไปพักแล้วโอ้ย
เอ้า พี่คนไหนชื่อพี่ฝนน่ะ คนไหน คนไหนจ๊ะ ข้างใน เรียกให้หน่อยได้ไหม
พี่ฝนพี่ฝน
ทำอะไรโทรศัพท์นอนโอเคทางนั้นก็แค่นั้นแหละโอเค
โอ้ย จบเลย
ค่ะเรียกให้หน่อยได้ไหมพี่ เรียกมาก่อน โทรเลยโทรเลย
เป็นอย่างเงี้ยตามอย่างเดียว
ฝากพี่ๆแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ที่มาชมคอนเสิร์ต แอนอรดี ก็ฝากโตโยต้าบัสไว้ด้วยนะคะอยากได้รถของโตโยต้ารุ่นใดนะคะก็ให้พี่ๆแนะนำกันได้หนูเชื่อว่าโตโยต้าดูแลทุกคนได้อย่างดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะคะครอบครัวแอนนี่เป็นลูกค้าโตโยต้ายันไปถึงคุณพ่อนี่คุณพ่อยังเป็นคนขับรถของโตโยต้าชัวร์อยู่นะคะ ยังไม่ได้เกษียณ
ครับ
บอกว่าพักก่อนไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยแกก็ยังขับรถอยู่แล้วหนูเองก็ยังเป็นลูกค้าของโตโยต้าเช่นเดียวกันนะคะฝากพี่ๆไว้วางใจของโตโยต้าด้วยนะคะคุณแม่เอาสักโปรโมชั่นมีแถมตู้เย็นด้วยมีไมโครเวฟนาฬิกา
มีเยอะเลยนะแม่นะ
ได้
มาดูได้
แม่บอกเอาไว้ก่อนถูกหวยโอเค
เอาไว้ก่อน
มายัง กำลังมาโอเควันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ฝนค่ะซึ่งเขาอยู่ในมาสคอตนะคะที่พวกเราได้เห็นแล้วก็เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพี่แอนครับขออนุญาต ร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่เขาด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมายังหนูจะเริ่มแล้วนะ
พี่ฝนพี่ฝน
พี่ฝนพี่ฝน
มาไหนคนไหน มานี่มานี่
แมนบอวันเกิดผู้ไหนบุรี วันเกิดพี่ฝนเหรอ อ้าว Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Birthday to you Happy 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 Birthday Happy Birthday to you Happy
Birthday to
มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสมหวังในทุกอย่างที่ปรารถนานะคะขอให้พี่เจอแต่เรื่องดีๆพี่ทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ โอ้ขอให้มีลูกค้าเยอะๆเลยนะคะพี่ ก็ ที่พี่มาร์คขอขึ้นมาเต้นไม่ใช่อะไรนะแลกกับร้องเพลง Happy Birthday นะ นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะขอให้เป็นวันที่ดีของพี่แล้วกันนะคะ ยังมีผลงานเพลงจาก คอนเสิร์ตยังไม่จบง่ายนะไม่อยากให้ทุกคนหายไปไหนนะคะ แล้วว่าชีวิตผู้สาวจนจนมีอ้ายสนใจ สู่
พี่น้องเอ๋ย อย่าสิได้เลือกผิด มุ่งมั่นแต่ครั้งเก่า อย่าสิเลือกผิดเข้าคนเข้าเพิ่นสั่งสอน หลอดว่ากายภายหน้ากันนึกหาสิได้จง กายไปใส่บ่บ่งสิขึ้นเท่าดอกเก่าเดิม ให้ซอยเสริมเติมแต่งแนวหามาเพิ่มรอง แหลมระบอกแปลกเรื่อยให้เรื่องลำยาตำถอย คนเพิ่นยองถึงแก่เด็กเพลงอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เต็มรอบให้มือ เฮามาพากันสาหักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าได้ แน่แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ศิลปะวัฒนธรรมศาสตร์ ส่งสายตาพี่น้องชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
โอ้ แล้วกันโอ้ โอ้ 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 ยละนา น้อยอ่อนแอนแม่นหญิงสาวสวรรค์ สารวันตาคง สง่าสมเทนอ อาย เอาลูกขึ้นมาก่อนเด้อจ้า เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงก่อนสารวันเอ้ย ลงหัวใจบอก
สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน
ลุกขึ้นก่อน
สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน
เดินหน้าไปสารวันเอ้ย ก็ไม่ได้ยินเสียงนกหวีด มา แม่ท่านพอ สารวันเสียลำขึ้นลำลงลุกขึ้นแอวกระเดินถอยหลังท่านมอแล้วมากระแอวขึ้นละคอเอ้ย เออ เออ แอนอรดีเป็นคนอีสานเป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ขอบคุณโตโยต้าบัสด้วยที่มอบโอกาสดีๆกับพวกเราค่ะอรดีนามจะขอสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยอีสานลูกทุ่งไว้แบบนี้ตลอดไปค่ะ
อ๋อ
เสียงหน้าเวทีหน่อย โอ้ยมวนเถอะน้องมือดิ เอาเลยลูกเอาเลย เก่งมากเลยลำสวยมากเนี่ย
อนาคตแถวหน้าคุณแน่นะ
มีหมอลำแล้วก็มีหมอแคนจ้า ไม่ใช่คนอื่นคนใด คนกันเองนี่แหละมันทำได้หลายหน้าที่ดี เออ ไป ไป พี่ๆบางคนไม่กล้าดูเลยอ่ะ ต้องหนเขาแล้วหรือนี่หรือดอกของดี